สวัสดีกันด้วยนะครับผมเคสจากช่องนะฮะ Host Explosion นะครับผมมึงอีกแล้วอะครับ พวกคุณยังจำความสมัย 20 กว่าปีก่อนได้ไหมครับ เป็นช่วงที่ยุคสมัยสื่อวิดีโอเกมกำลังรุ่งเรืองนะครับผมจนถึงปัจจุบันตอนนี้ และก็ดูไม่มีท่าทีที่จะหมดความนิยมเลยนะฮะแหมพูดแล้วรู้สึกแก่เว้ย แต่สมัย 20 กว่าปีที่แล้วอะครับ มันมีเกมหนึ่งเว้ยคุณที่ออกมากระชากวงการเกมในตอนนั้นเลยเว้ยว่าเป็นเกมโคตรตำนานที่นำเสนอความแปลกใหม่นะฮะและเล่นแล้วติดพันในสมัยนั้นเอามากๆนะครับผมเกมนั้นก็คือ Half-Life แล้วก็ภาคอื่นๆอีกเช่นภาคเสริมภาค 2 แล้วก็ภาค Alyx แต่ก็ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วยังไม่มีภาค 3 ให้เล่นเลย คือคุณฆ่าคนได้มากกว่า 2 แต่ดันน้อยกว่า 4 แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงตระกูลเกม Half-Life ทั้งหมดนะครับผม แต่มันก็เกี่ยวกับ Half-Life แหละ แต่ไม่ได้พูดถึงทุกภาคหรอกนะ แค่ภาคเดียวนี่แหละ <laughs> แต่ที่มันเจ๋งคือมันเป็นฝีมือของแฟนเกมที่เขารักเกมนี้เอามากๆเว้ยคุณ ที่ได้จับเกมเก่า Half-Life 1 มาทำการ Remake และผมบอกเลยการ Remake ของเกมเนี้ยน่าเป็นแบบอย่างให้กับเกมค่ายอื่นๆ ที่จะเอาเกมตัวเองมา Remake อะผมว่าควรเอาเป็นแบบอย่างเลย และพระเจ้าช่วยให้ตายเหอะเขาทำออกมาได้ลงตัวมากๆ แล้วผมก็ขอเชิญให้พบกับเกม Black Mesa
It's not shutting down.
มาพูดถึงส่วนแรกของเกมเลยนะครับผมก็คือเนื้อเรื่อง แต่หลายๆคนก็คงเคยเล่นผ่านๆมามั่งแหละรู้เนื้อเรื่องกันหมดแล้วนะครับผมแต่วันนี้เราจะมารื้อฟื้นกันอีกรอบนะฮะ Black Mesa นะครับเป็นสถานวิจัยที่มีสัญญากับทางกองทัพสหรัฐสร้างขึ้นเพราะมีการปลดระวางฐานยิงจรวดในเนวาดารัฐเม็กซิโก โดยมีการทำโครงการวิจัยเกี่ยวกับอาวุธ และการเคลื่อนย้ายมวลสาร ซึ่งตัวเอกกอร์ดอนฟรีแมนนั้นเป็นหนึ่งนักวิจัยชุดทีมมหาศาลนะครับผมซึ่งเขามีหน้าที่ไปสำรวจดาวเซนนะครับในวันที่เขาจะต้องไปทำการสำรวจอย่างทุกทีได้เกิดเหตุการณ์เคลื่อนย้ายมวลสารนะครับทำให้งานผิดพลาด จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นโดยรอบสถานวิจัยนะครับผมทำให้ผู้คนหลายคนในสถานวิจัยนะครับผมเสียชีวิตในทันทีนะฮะผลข้างเคียงของการระเบิดนะครับทำให้เกิดช่องว่างของมิติระหว่างโลกกับดาวเซนนะครับทำให้พวกเอเลี่ยนหลุดเข้ามาบนโลกและอาละวาดแต่นั้นก็ไม่แย่เท่ากับการที่พวกทหารหน่วย HECU นะครับถูกส่งเข้ามาเพื่อไล่เก็บนักวิทยาศาสตร์และคนทุกคนที่เกี่ยวกับการวิจัยครั้งนี้นะฮะเพื่อไม่ให้ข้อมูลหรือเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนนะครับผมเผยแพร่ออกไปนะครับทำไมพล็อตมันแปลกๆวะ สิ่งเดียวที่กอร์ดอนจะสามารถหยุดยั้งการลุกลานของเอเลี่ยนจากดาวเซนได้ก็คือต้องเข้าไปฆ่าเอเลี่ยนวงการนั่นก็คือนิฮิแลนนะฮะจะถือว่าเป็นการปิดประตูมิติอย่างถาวร ซึ่งกอร์ดอนทำสำเร็จครับผมได้ทำการฆ่านิฮิแลนและปิดประตูมิติสำเร็จนะฮะแต่เขาก็ไม่สามารถกลับไปโลกเดิมของเขาได้ เพราะว่าประตูมิติถูกปิดแล้ว แล้วเราก็ได้พบเจอชายลึกลับคนหนึ่งนะครับผมนามว่า G-Man เป็นชื่อสมมตินะครับยังไม่มีชื่อจริงๆแบบชื่อจริงนามสกุลอะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะเขาได้มายื่นข้อเสนอให้กอร์ดอนนะครับว่าจะมาทำงานให้หรือมึงจะตายเรื่องของมึงไอสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ใช่ครับเขาก็ต้องเลือกทางที่เขาต้องมีภาค2อะนะ <laughs> หลังจากนั้นเขาก็ถูกสตาร์ฟไว้รอวันที่จะถูกใช้งานในอนาคต มาพูดถึงจุดที่ผมและหลายๆคนชอบเป็นหลักๆเลยนะครับ นั่นก็คือ gameplay และการนำเสนอ gameplay และการนำเสนอของ Black Mesa นะครับจะมีความแบบหลากหลายรสชาติมากๆ ถ้าให้เปรียบเทียบอาหารก็จะเป็นแบบได้กินทั้งฟาสต์ฟู้ดสเต็กซีฟู้ดไอ้เหี้ยหิวเฉย <laughs> คือรู้สึกว่าแบบรสชาติมันไม่ซ้ำกันเลยอะเออคือมันไม่ใช่เกม FPS ยิงเดินหน้ายิงเฉยๆไงมันมีในเรื่องให้เสพอย่างเช่นมีฉากให้เราต้องแบบหลบหนีสไตล์เกม Survival Horror พอเล่นไปสักพักตัดเข้าฉากบู๊เฉยเลย แล้วเราก็จะเจออย่างเงี้ยทั้งเกม คืออารมณ์มันจะแบบต่างกันมากอะจนทำให้คนเล่นลืมเบื่อไปเลย การปรับ mood และโทนของตัวเกมไปเรื่อยครับเพื่อพลิกอารมณ์ของผู้เล่นไปมาได้อย่างกลมกล่อมอร่อยอร่อย และถ้าเราเป็นคนช่างสำรวจนะครับเราจะได้ของและ supply มาก่อนด้วยเนี่ยมันสไตล์เกมยุค 90 สมัยนั้นชัดๆซึ่งสมัยนี้ก็ยังใช้ระบบนี้กันอยู่อ่ะผมยกตัวอย่างให้ฉากหนึ่งกลัวนึกภาพไม่ออก มันจะเป็นฉากที่ทหาร HECU อ่ะบุกมาเพื่อที่จะจับตัวกอร์ดอนฟรีแมน แล้วตอนนั้นเราก็ถูกขังอยู่ในห้องนั้นด้วยเพื่อที่จะต้องสู้กับไอ้พวกทหารพวกเนี้ย แล้วเพลงมันก็ดังขึ้นเว้ย ให้ตายแบบโคตร epic กับคุณ ผมไม่รู้จะพูดไง ดูภาพเอาแล้วกัน โคตร badass เลยเหี้ยต่อมานะครับ gunplay ครับผม โอ้โห gunplay ทีมนี้ผมว่าทำการบ้านเรื่ององค์ประกอบมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็น gameplay ดีไซน์บรรยากาศ และใช่ครับ อาวุธปืนครับผม เกมแบบนี้พลาดไม่ได้หรอก เค เห็นไหมคุณมันดู solid มากๆเว้ย ทำให้เวลาตอนต่อสู้และยิงกันเนี่ย มันมากๆสุดยอด และดูคะแนนรีวิวเกมนี้ครับผม นะตำนาน หามาเล่นซะครับสุดยอด อย่างน้อยครึ่งชีวิตนี้ก็มีความหมายอะ <laughs> องค์ประกอบหลายๆอย่างในเกมนี้ จะทำให้คุณตราตรึงไปอีกนาน ว่าคลิปสั้นอีกแล้วน่าเสียดายจัง <laughs> ใจจริงก็อยากได้สัก10 นาทีแหละ แต่ไม่รู้จะพูดอะไรลงไปครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พูดทุกคลิปเลย <laughs> ก็ขอให้โชคดีและสวัสดีครับผม